เอ้ยโซเจอ เมื่อไหร่พี่เขาจะทำคลิปตัวตลกแมคโดนัลด์สักทีวะ โอ้ไม่หรอก ถ้าเกิดมึงไม่รู้ ไปหาคำตอบมาซะ เฮ้ยไอ้นี่ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าทำไมเขาไม่ทำคลิปตัวตลกสักทีทำไมไม่ถามเองวะ ให้เราไปถามให้เฉยเลย ให้ตายสิ ลืมหยิบแมสออกจากบ้านมาด้วย โอ้ย เวนเอ้ยทำไมมาชีวิตมันบัดซบขนาดนี้วะ ช่วงนี้ก็ยิ่งมีโควิดอยู่ เฮ้ย หายใจนั่นไง ไม่หันขาดคำ เฮ้ย น่าจะเตรียมแมสมาด้วยไว้สำรองแฮะ เฮ้ย ว่าแต่จะไปหาพี่เขาได้ที่ไหนวะ เออเจอเฮ้ย ขยะ เมื่อมีขยะย่อมมีพี่บูม ถามพี่บูมก็ได้ พี่บูมครับ เอา พี่บูมไม่อยู่ นั้นขอยืมหน่อยนะครับ นี่อาวุธขยะจากพี่บูม กูพร้อมแล้วไปหาคำตอบ
Alert.
กัน
The enemy has taken our intelligence.
เอ้ย โอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยเจ๊
อะไรลูก
เมื่อไหร่คลิปตัวตลกจะมาสักทีอะเจ๊ อยากดูจะใจจะขาดอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้เจ๊ก็ตอบไม่ได้หรอกนะลูก แต่ว่า what นั่นใครอะ Heavy ดูนูน เฮ้ยไอพวกเด็กเหี้ย ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับพี่ไม้จงบอกมาซะ ไม่งั้นพวกมึงจะต้องเจอกับ คนคนนี้
ยา โอ้โอ้ ยา
รอก่อนนะพี่ไม้ ผมกำลังจะไปหาแล้ว
ตายซะเอาเฮ้ย
รับไป ว้า
ยา
ย อาชึบอาชึบเฮ้ย อย่าไม่จะคิดเชียวนะตัว
ลองดูสิอีกระเทย
มึงน่ะสิกระเทย
มึงอะไรอีกระเทย เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้บ้า
ไอ้เล่าของอีนี้
หนึ่งหนึ่งเอากูไปสัตว์
ก็มาดิครับ อีนี้ไม่กลัว
เอ๊ะ เอ๊ะอย่ายิงอย่าหลบสิวะไอ้เวท
ไม่หลบอีนี่ก็ตายดิ มา Come on baby โอ้ยฮ่าโอ้ย
เอช เอช เอ ชฮ่าฮ่า
เฮ้ยอีนี้จะไม่ทน
อ้าวจิบหายแล้วกู
อีนี้มีดาบ อีนี้จะฟัน อีหยา
เฮ้ยนี่ลบแบบดิจิตอล
นี่โอ้ย
ดิจิตอลนี่
โอ้ย โอ้ยโอมาใจของอีนี้เฮ้ยโอ้
กูไม่ของฝากด้วย ข้อมูลของพี่แกอยู่ไหนวะ
เอะออกเสียงดังอะไรกันวะ
เกะกะโว้ย
ไม่พอไม่หรอกอย่า ได้ดิ โอ้ยมึนตึบเลยกู น่าเอากูพร้อม
เอาเฮ้ยแม่ง มีนกสคริตตี้ป้องกันด้วยอย่างนี้ต้องนี่
ฮะ อะไรวะ What the fuck มันคืออีหยังอ่ะ เฮ้ย มีเสียงด้วยเว้ย
RIP พ่อมึงตาย
อ้าวไอสัตว์ด่าพ่อกูอีก เอาเฮ้ย
โคตรโง่เลย นี่ไงข้อมูลของพี่เขา ขอรับไปก่อนนะครับ
ส่องเฟซของคนอื่นมันไม่ดีนะจ๊ะ
เสือ
เฮ้ย ทุย Come on มาสู้แบบลูกผู้ชายกันดีกว่า
แล้วมึงสู้กับพี่นี่ละ
โอ้โห โอ้โหว้าว very good
ได้ข้อมูลมาแล้วในเวลาจริงนะกูเงียบๆหน่อยกูจะนอนไอ้โง่ผมไปละ ไอ้เหี้ยดิกูบอกแล้วไงว่ากูจะนอน อ่ะเฮ้ย อยากนอนนักนักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยกูด้วย เกือบลืมคอมเมนต์โอ้ยกูยังไม่ตาย
โอ้ นี่แน่
กูตายแล้ว เมื่อไรจะทำคลิปตัวตลกสักที